หนึ่งคนปีขาลได้คู่ปีเสือจะพากันร่ำรวย หรือมีลูกที่เกิดปีเสือจะทำให้พ่อแม่ร่ำรวย เราจึงแนะนำให้พ่อแม่ปีหมูที่ยังไม่มีลูกติดรูปเสือไว้ที่บ้าน หันไปทางทิศตะวันออกเพื่อเสริมดวงพ่อแม่ สองคนปีเถาะได้คู่ปีกระต่ายช่วยเสริมการเงิน และสามปีมะแมได้คู่ปีแพะช่วยเสริมปัญญา ส่วนปีต้องห้ามที่ตำราว่าชงกันก็คือปีมะเส็ง คนปีงูที่อยู่ด้วยกันแล้วต่างก็ไม่ยอมลงให้กัน นานไปจะกลายเป็นศัตรูกัน ส่วนปีอื่นๆนอกเหนือไปจากนี้ล้วนเป็นปีที่ไม่มีความโดดเด่น เมื่อมาคู่กันเราจึงไม่ได้กล่าวถึง ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม